อนุสรณ์สถาน7แห่ง เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ลำดับที่1 แผ่นดินดอกบัว Lotus Land สถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ขอน้อมกราบกรานพระเดชพระคุณหลวงปู่ บูชาธรรม ดั่งแสงทองส่องไล่ดาวหลังเช้าตรู่ โลกสว่างกระจ่างหรูรู้และเห็น หลวงปู่ท่านบังเกิดพลันสว่างเย็น ณแผ่นดินสวยเด่น Lotus Land ของพุทธบุตรยาตรามาถึงบ่าย สองพี่น้องตะวันฉายงามสุดแสน สาธุชนพร้อมใจมาทั่วเขตแดน เทิดพระคุณอุ่นเหลือแสนผู้ปราบมาร ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร